เอาเลยครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีกันด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Really B ครับผมเย่ ครับผมแล้ววันนี้ก็เป็นวันที่1 ธันวาคมครับผมก็ อาจจะหลายๆคนอาจจะรู้กันดีว่าวันนี้ก็เป็นวันเอดส์โลกครับผมก็เป็นวันที่เหมือนเขาเรียกว่าเป็นวันเอดส์โลก ก็วันนี้ผมก็เลยคิดว่าเราจะมาถ่ายคลิปเกี่ยวกับการแจกถุงยางอนามัยครับผมเพราะว่าผมรู้สึกว่าเด็กสมัยเนี้ย มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับผมแต่เด็กที่ไม่ปกติก็คือว่าเขาจะไม่กล้าที่จะไปซื้อถุงยางวันนี้เราจะไปแจกให้เลยดีกว่าครับผมเพราะว่าและเป็นการแบบว่าไม่ให้เกิดโรคเอดส์เกิดขึ้นแล้วก็เป็นการรณรงค์ด้วยนะครับผมก็โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปแจกกันเลยครับผม วันนี้เราแจก50ชิ้นครับผมไปเราเดินแจกเลยดีกว่า
อะไรอ่ะพี่
คลิปนี้เราทำเพื่อการกุศลนะครับ เป็นการกุศลที่ผมคิดมานานแล้ว นะ ก็ ตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมานะครับผมเราก็ไปโซนอื่นก่อน นะครับ เพื่อที่ว่าเราจะ แจกไปทีละโซนๆไปนะครับ เดี๋ยวเราก็หาน้องดูน้องก่อนแป๊บนึง โอเคครับ
พี่ทำอะไร
ครับแจกของครับ
แยกอะไร
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะแจกกลุ่มนี้ก่อนเลยดีกว่าครับผมก็ มา เราเข้าทางนี้เลยดีกว่าครับ เราได้ไปเลย น้องครับผมอะครับผม พี่แจกครับ เอาไปแบ่งกับเพื่อนนะครับ เป็นเราสน ครับ เราไปต่อเลยดีกว่าครับ นี่ครับเราแจกกลุ่มนี้แหละคือ เนี่ยครับกลุ่มนี้ครับผม โอเคมา ก็อยู่กันกี่คนครับกลุ่มนี้5 คนก็ อ่ะครับเอาไปเลยครับ ฮะเนี่ยครับเอาไปนี่เลยครับไปแจกกันเลยครับโอเคครับ พี่มาเปล่าโอเค ฮะ เกินโอเคก็มาเราเดินไปต่อดีกว่านะครับเราได้ถ่ายคลิปแล้วเสร็จ เราก็เดินไปเรื่อยๆแจกไปเรื่อยๆครับผมคลิปนี้เรามาเพื่อแจกจริงๆคือใครเอามองไงผมก็ไม่สนเพราะว่าผมอยากทำในสิ่งที่ผมทำนะครับ นี่ก็แจกให้น้องคนนี้ น้องครับพี่แจกครับผมเพื่อการกุศล เอาไปแบ่งให้เพื่อนนะครับ
อะไรอะพี่
ขอสองอันนี้พี่
สองอันได้ไหม
ได้ครับ ครับ โอเคไปเดี๋ยวเราไปต่อเลยดีกว่าครับ โอเคมาครับแล้วก็จะเดินไปต่อกันเลยค่ะเพราะตอนนี้ ฮะไม่เจอหลังไม้เจอหลังไม้ ฮะเอาว่าเอาว่า มาครับไปแจกกันต่อ ฮะ อ่ะ เดี๋ยวตัดอ่ะได้
รักพ่อด้วย
อ่ะโอเคได้
เก็บไปให้กูด้วยนะ
เออ มาเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยครับผม ก็ มา ก็ใกล้หมดแล้วผมเพราะว่าเราแจกให้เขาไปแบ่งกันเอง ใครอยากได้แล้วก็เดี๋ยวให้เขาไปแบ่งกันเองตอนนี้คือ มันเยอะมากเลย ป้าเดี๋ยวเราเดินต่อไปเลยดีกว่า เอาไว้ให้พวกนั้นดีกว่าผมรู้แล้วครับ โอเค เอาไว้ให้พวกนี้ โอเค เออโทษครับนี่ไง โอเค ครับผมอ่ะครับผมพี่มีของมาแจกครับ เอาไปแบ่งกับเพื่อนนะครับ
นะครับผมต้องรับใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับแบบการกุศลครับผมเอาไปเก็บไว้พกติดตัวก่อนครับผมเพราะแบบคือมันเป็นเรื่องฉุกเฉินแบบนี้
นี่อะไร
ครับผม อ่ะ อันนี้ก็เห็นทุกคนมีความสุขก็โอเคแต่เหมือนเขาจะเล่นมามากอ่ะความจริงผมไม่สนใจว่าเขาอะไรเขาถือว่าผมให้แล้วนะครับ โอเคอะไปต่อ
ของอะไรอ่ะเฮ้
เอา โอเค ไปไหนต่อดีครับ ไปต่อป่ะ
ไปกันพี่ พี่แจกอะไรอ่ะ ให้ยังมัดใช่ไหม
ไม่ใช่ ไปเดี๋ยวเราถ่ายต่อไป
ขอมึงเลยพี่
เดี๋ยวเราเดินไปโซนนู้นก่อนแล้วกันโซนที่เราผ่านมานะ โอเคครับก็ตอนนี้เราขึ้นไปหาเพื่อนเราครับผมแล้วเราก็เดี๋ยวน้องเราก็มาแจกครับผม ไปแบ่งกันนะครับไปแบ่งกันนะครับ
เดี๋ยวก่อน
เนี่ยเห็น
เอาไปแจกเพื่อน
โอเคป่ะเราก็เดินไปบ่ายอยู่ชั้นม.6 โอเคนะครับตอนนี้เราก็มาถึงห้องแล้วนะครับผมเราก็จะไปแจกเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ คือผมวันนี้เราจัดแคมเปญการกุศลครับผมเพราะว่าวันนี้เป็นวันเอดส์โลกครับผมเราก็เลยอยากที่จะ มาแจกถุงยางครับผมเพื่อให้น้องๆเก็บไว้เพราะว่า เพื่อเจอถึงเราไม่ได้ใช้แต่เราก็ควรเก็บไว้ครับผมเพราะว่า มันเป็นเรื่องปกตินะครับ
มันไม่เหมือนดีหรอเก็บไว้
หมดปี5ไอ้นี่ครับผม68 68ครับผม อ่ะครับผมก็เก็บไว้นะครับผม เฮ้ยคนเนี้ยผมว่าน่าใช้เยอะๆเลยคนเนี้ยผมว่า
ให้ทั้งกล้อง
เกิน โอเคก็มาเดี๋ยวเราอาจจะลงไปยังมีอีกพวกหนึ่งที่ยังไม่ได้แจกเลย ก็เดี๋ยวเราอาจจะต้องรอแต่ตอนนี้เขาไปกินข้าวอยู่ นะครับก็โอเคตัดคลิปอะไรก็แล้วกันครับผมโอเคครับตอนนี้เราก็มาแจกรุ่นน้องอีกชั้นหนึ่งครับผมที่เขาอยู่ในห้อง มาเดี๋ยวเราไปแจกเลยดีกว่า โอเคครับน้องครับเดี๋ยวพี่ก็จะมาแจกของนะครับผมให้น้องเก็บไว้ครับผม สุดยอดเลย สุดยอดเลยเฮ้ยโอ้โหสุดยอด มาเอาดีกว่าครับใครเอาบ้างครับ เอาผมสั่ง ครับผม เดี๋ยวไปกันครับเอาไปแบ่งกันนะครับ ไปครับผม โอเค ไป เราจะลงไป กันเลยว่ะเพราะว่าตอนนี้เราแจกหมดแล้ว มา โอเค โอเคแล้วผมตอนนี้เราก็แจกหมดไปที่เรียบร้อยทั้งหมด50ชิ้นครับผมก็ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ผมก็ขอโทษจริงที่ถ้าใครมองไงผมก็ ยังคิดว่ามันก็ยังสำคัญอยู่เพราะว่าเราทำเพื่อสังคม คลิปนี้ผมคิดไว้นานแล้วนานมากคือเพราะเด็กส่วนใหญ่ไม่กล้าที่จะทำแบบนี้กันเราก็เลยขอเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมรณรงค์ให้ทุกคนครับผมรู้จักการป้องกันครับผมเพราะเด็กส่วนใหญ่ไม่กล้าที่จะไปซื้อถุงยางอนามัยเพื่อป้องกันครับผม ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ท้องก่อนวัยอันควรครับผมก็มีได้เป็นเรื่องปกติแต่ก็แนะนำครับผมว่าให้ป้องกันคือถึงมันเป็นเรื่องที่ห้ามไม่ได้แล้วเรื่องเนี้ยมันถ้าคนมีอารมณ์อ่ะคือเข้าใจ ก็หลายๆคนก็ที่ดูคลิปนี้ก็ถ้าใจเข้าใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ข้างใต้คลิปนี้เลยครับผมแล้วคลิปหน้าผมจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรโปรดติดตามชมตอนต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ Really B ขอลาไปก่อนนะผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ Bye see you again.